สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณยังคงอยู่กับ TNN สถานีข่าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในช่วงเวลาของการเกาะติดสถานการณ์ สิบห้านาฬิกาค่ะ
สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรพัฒนางานวิจัยจากมังคุดที่จะเสริมสร้างประโยชน์ให้กับร่างกายให้เป็นผลิตภัณฑ์สากลที่ส่งออกไปต่างประเทศสามารถที่จะสร้างรายได้และยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับเกษตรกรไทยด้วย น้ำสกัดเข้มข้นและแคปซูลเสริมสุขภาพนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากมังคุดซึ่งผ่านการค้นคว้าวิจัยและพัฒนามายาวนานกว่า สามสิบ ปีจนกลายเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสุขภาพที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันและซ่อมแซมสุขภาพผู้ป่วยที่มีปัญหาในโรคต่างๆอาทิโรคกระเพาะและลำไส้เรื้อรังโรคข้อเข่าเสื่อม การพัฒนาครั้งนี้นับเป็นครั้งแรกที่สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนหรือสกวโดยศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทยร่วมมือกับภาคเอกชนคือบริษัทเอเชียนไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชนพัฒนาเทคโนโลยีการแปรรูปสินค้าเกษตรของไทยโดยทำโครงการวิจัยด้วยการนำสารบริสุทธิ์จากมังคุดคือ จี เอ็ม หนึ่ง ที่มีสรรพคุณในการสร้างและปรับระดับสมดุลของร่างกายมาผลิตเป็นอาหารเสริมดังกล่าวผลการวิจัยสรรพคุณน้ำมังคุดส่งผลให้ต่างประเทศมีความต้องการนำเข้าผลิตภัณฑ์น้ำมังคุดจากประเทศไทยเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะสิงคโปร์มาเลเซียบรูไนและสหรัฐอเมริกาโดยคาดว่าในปีหน้าตลาดต่างประเทศจะขยายตัวรองรับผลิตภัณฑ์สกัดจากมังคุดเพิ่มขึ้นถึง สองหมื่น ตัน การขยายตลาดดังกล่าวช่วยแก้ปัญหาราคามังคุดตกต่ำให้กับเกษตรกรเป็นผลให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตให้เกษตรกรไทยอยู่ดีกินดี
แถลงข่าว ผลการวิจัยพัฒนา
ถ้าดูแลสุขภาพดูแลตัวเองได้ในลักษณะของ ของสารหรือ ที่เรากำลังพูดกันอยู่เนี่ยมันจะทำให้ สุขภาพค่อนข้างดีขึ้นประเด็นต่อไปก็คือว่าเราสามารถที่จะส่งไปขายต่างประเทศได้ซึ่งซึ่งซึ่งแทนที่เราจะต้องซื้อของจากต่างประเทศมาบอกว่า อันนี้นะมันดีมันดีมันดีตลอดเวลาแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันดียังไง
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากโครงการนี้ถือเป็นอีกก้าวหนึ่งของนักวิทยาศาสตร์ไทยในการพัฒนาสินค้าเกษตรแปรรูปของไทยโดยใช้เทคโนโลยีการแปรรูปสินค้าเกษตรที่ได้มาตรฐานและในอนาคตทีมนักวิจัยยังเดินหน้าพัฒนางานวิจัยใหม่ๆเพื่อช่วยพัฒนาประเทศอีกทางหนึ่ง นี้เราสามคนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ